ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ หลงกรรมที่ทำมา ทำไมทำดีแล้วถึงไม่ได้ดี ไขข้อข้องใจคำตอบนี้ โดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ทำไมทำดีแล้วถึงไม่ได้ดี เป็นคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัย เพราะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ให้เห็นอยู่เรื่อยๆในสังคมปัจจุบัน วันนี้จึงได้นำเรื่องเล่าระหว่างสมเด็จพุทธาจารย์โต ท่านได้ตอบคำถามข้อสงสัยแก่ลูกศิษย์ของท่าน มีหลายคนอยากทราบเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะเป็นกุญแจของบุญและบาป คนที่ไม่รู้จักบุญและบาป ก็เพราะไม่รู้จักกฎแห่งกรรม บางคนไม่เชื่อว่าบุญมีจริง บาปมีจริง แล้วบางทีทำบุญกลายเป็นได้ผลบาป ทำบาปกลายเป็นได้ผลดี ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า ไม่ทราบชัดเจนในเรื่องของกฎแห่งกรรม ฉะนั้นวันนี้จึงได้นำบทความเรื่องนี้ ที่สมเด็จพุทธาจารย์โต ได้ขยายความเรื่องกฎแห่งกรรม และเพราะเหตุใดในบางครั้ง ทำดีถึงไม่ได้ดี แล้วทำชั่วกลับได้ความดี ท่านว่ากฎแห่งกรรมนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดมาก ก็เปรียบเสมือนหนึ่งธรรมชาติ ของการเติบโตของผลไม้ตามฤดูกาล กรรมที่ท่านสร้างในอดีตภพ ย่อมนำมาสู่ท่านในปัจจุบันภพ ฉันใดก็ฉันนั้น ทีนี้กรรมเหล่านั้นที่ท่านทำไปแล้ว แต่ท่านลืมไป เพราะอะไรเล่า เพราะว่ามนุษย์ที่ยึดว่า ทำไมทำดีจึงไม่ได้ดี เพราะมนุษย์ผู้นั้น ไม่โปร่งใสของเหตุและปัจจัย ถ้าท่านหว่านพืชชนิดใดลงดิน พืชชนิดนั้นก็จะขึ้นตามเหล่ากอของพืชพันธุ์นั้น กรรมใดที่ท่านสร้างมา ในภพที่ท่านลืมไปแล้ว แต่กรรมนั้นก็ยังตามหาทุกภพทุกชาติอยู่ดี ตัวอย่างเช่น ซึ่งเปรียบง่ายๆ เช่นสมมติว่า เมื่อสองปีก่อนท่านได้ฆ่าคนตาย ในที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ แล้วท่านหนีไปอยู่ที่กาฬสินธุ์ ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าท่านฆ่าคนตายในภพก่อน แล้วมาเกิดใหม่ในภพนี้ เรียกว่าท่านเกิดภพนี้ ทั้งที่เป็นคนเดิม คือจิตวิญญาณเดิมของภพก่อน แต่มาอยู่ภพนี้หรือเมืองนี้ ในขณะที่ท่านหนีจากกรุงเทพ ซึ่งเป็นภพก่อน ไปอยู่ที่กาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นภพนี้ เกิดสำนึกผิดขึ้นมา จึงถือศีลทำบุญให้ทาน เป็นมิตรกับชาวบ้านที่กาฬสินธุ์ แล้วชาวบ้านที่กาฬสินธุ์ก็ยกย่องสรรเสริญ ว่าท่านเป็นคนดีมีศีลธรรม น่าเคารพนับถือ แต่กรรมที่ท่านสร้างไว้ คือฆ่าคนตายที่กรุงเทพเมื่อสองปีก่อนนั้น ชาวบ้านที่กาฬสินธุ์ไม่รู้กับท่านด้วย และตำรวจนั้นก็กำลังตามหาท่านอยู่ เปรียบเสมือนการตามของภพของกรรมไปถึงที่นั่น แม้ว่าท่านกำลังถือศีลถืออุโบสถอยู่ในโบสถ์ หรือแม้ว่าบางคนมาบวชเป็นพระเพื่อหนีคุกหนีตารางก็ตามที เมื่อตำรวจสืบพบเจอตัวท่าน แม้จะอยู่ที่วัดถือศีล หรือบวชเป็นพระอยู่ ตำรวจก็จับท่านทันที เพื่อไปลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง คนที่กาฬสินธุ์แถวที่ท่านอยู่ย่อมไม่พอใจ ซึ่งคงต้องด่าทอตำรวจที่มาจับคนดีที่ถือศีลในอุโบสถอยู่ ก็เหมือนกรรมที่ไม่ดีที่ตามมาทันท่าน ตอนที่ท่านกำลังทำดี ทำให้ท่านคิดว่า ทำไมทำดีแล้วจึงไม่ได้ดี กลับพบเจอและได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดี ท่านอาจลืมกรรมที่ท่านได้ทำไว้ในภพชาติก่อนแล้ว เพราะมันผ่านมานานแล้ว ข้ามภพข้ามชาติมาจนจำไม่ได้ ว่าทำกรรมไม่ดีอะไรไปบ้าง จึงทำให้คิดว่าภพนี้ ชาตินี้ทำแต่ความดี แล้วทำไมไม่ได้ดี คล้ายกันกับคนที่ทำชั่ว หรือทำไม่ดีในปัจจุบัน แต่กลับได้ดิบได้ดี เพราะภพชาติก่อนเขาเคยทำดีไว้ แล้วกรรมดีนั้นตามมาทัน เลยส่งผลให้เขาได้ดิบได้ดี แม้ในขณะปัจจุบัน เขากำลังทำกรรมไม่ดีอยู่ก็ตามที เพราะเป็นกรรมคนละส่วนกับกรรมเก่า ที่เขาทำดีในภพชาติก่อน ส่วนกรรมใหม่ที่เขาทำไม่ดี ในขณะนี้ยังไม่ส่งผล ต้องรอให้ผลในกาลต่อไป เปรียบเหมือนเราเพิ่งปลูกข้าวดำนาเสร็จ จะให้กล้าในนาออกดอกออกรวงในวันนี้หรือพรุ่งนี้เลย ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ จะต้องรอเดือนรอเวลาจนกว่าต้นกล้าจะครบกำหนด ที่จะออกรวงให้ผลผลิตเป็นเมล็ดข้าว จึงจะเก็บเกี่ยวได้ ฉันใดก็ฉันนั้น กฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกับกฎธรรมชาติ เช่นการปลูกพืชปลูกต้นไม้ชนิดต่างกัน ย่อมต้องจะรอการออกดอกออกผลเป็นเวลาที่ไม่เท่ากัน ซึ่งเป็นไปตามพันธุกรรมของพืชชนิดนั้นๆ ที่จะใช้เวลาไม่เท่ากัน จะนานเป็นเดือนหรือนานเป็นปี จึงจะให้ผล เช่นปลูกพริกย่อมได้ผลผลิตเร็วกว่าปลูกมะม่วง ปลูกข้าวย่อมให้ผลเร็วกว่าปลูกมะพร้าวเป็นต้น เช่นเดียวกันกับผลของกรรมแต่ละชนิด กรรมหนักกรรมเบา มีเจตนาหรือไม่เจตนา เป็นต้น จึงให้ผลกรรมหนักเบาต่างกัน ต่างเวลาตามเหตุปัจจัย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งละเอียด กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งธรรมชาติ ย่อมทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ท่านสร้างกรรมดีไว้ในปัจจุบันนี้ กรรมนั้นอาจจะให้ท่านเสวยผล ในภพอีกภพหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันเป็นกงล้อแห่งกงกรรมกงเกวียน ที่จะแยกแยะออกมา ชาติไหน ชาติอะไร ชาติโน้น ชาตินี้ เป็นสิ่งยาก เพราะว่ามนุษย์เราแต่ละคนที่เกิดมาในปัจจุบันชาตินี้ เกิดมาเป็นร้อยๆพันๆภพชาติ เป็นกงกรรมกงเกวียนที่ทับถม ทั้งดีและชั่ว โดยเจ้าตัวก็แยกแยะไม่ออก ยกตัวอย่างง่ายๆ เสมือนหนึ่งท่านคิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น พอตกเย็นท่านมานั่งทบทวน บางทีท่านก็ยังแยกแยะทบทวนไม่ค่อยออก ว่าเวลาไหนท่านมีอกุศลอารมณ์ เวลาไหนมีโทสะจริต เวลาไหนมีเมตตาจิต เพราะว่าการเคลื่อนไหวของจิตวิญญาณนี้ เร็วยิ่งกว่าอณูปรมาณูทั้งหลาย เร็วยิ่งกว่าปรอท เพราะฉะนั้น จึงแยกได้ว่า ท่านสร้างกรรมใดไว้ ท่านย่อมจะต้องเสวยกรรมนั้นในภพชาติแน่นอน หลวงปู่แหวนท่านยังได้กล่าวไว้ว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น เมื่อไม่มีทุกข์มาถึงตัว มักจะไม่เห็นคุณค่าของพระศาสนา มัวเมา ประมาท ปล่อยกายปล่อยใจ ให้พฤติกรรมทุจริต ผิดศีลผิดธรรม อยู่เป็นประจำนิสัย เห็นผิดเป็นถูก เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ต่อเมื่อได้รับทุกข์แล้ว ที่พึ่งอื่นไม่มี นั่นแหละ จึงได้คิดถึงพระ คิดถึงศาสนา แต่เป็นเวลาที่สายไปแล้ว ความคิดดีนั้นเราต้องทำอยู่เสมอ ให้เป็นที่อยู่ของจิต เป็นอารมณ์ของจิต ให้เป็นมรรค คือทางดำเนินไปของจิต จึงจะเห็นผลของความดี ไม่ใช่เวลาใกล้จะตาย จึงนิมนต์พระไปให้ศีล ให้ไปบอกพุทโธ หรือตายไปแล้ว ญาติจึงเคาะโลง บอกให้มารับศีล เช่นนี้เป็นการกระทำที่ผิดหมด เหตุเพราะว่าคนเจ็บนั้น จิตมัวติดอยู่กับเวทนา ไฉนจะมาสนใจใยดีกับศีลได้ เว้นไว้แต่ผู้ที่รักษาศีลมาเป็นปกติเท่านั้น จึงจะสามารถระลึกถึงศีลของตัวได้ เพราะตนเองเคยทำมาจนเป็นอารมณ์ของจิตแล้วเท่านั้น แต่ส่วนมากพอใกล้จะตายแล้ว จึงมีผู้เตือนให้รับศีล ยิ่งคนตายแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะคนตายนั้น ร่างกายกับจิตใจไม่รับรู้ใดๆแล้ว น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานกับท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ